ก็น่าจะเป็นเรื่องของความน่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดกันมากกว่าครับเพราะว่าเพราะว่าตอนที่พี่นุ้ยมาเนี่ยเขาเขานั่งมานั่งคุยกับผมไงนั่งข้างๆกันแล้วก็แล้วก็มีพี่ได้ดูแลดูแลผมเนี่ยอยู่อีกอีกในในห้องครับอีกคืออยู่เขาก็นั่งคุยกันจับกลุ่มเพราะเขามากันสองสามคนนะครับเขาก็นั่งคุยกันแล้วผมก็นั่งคุยกับพี่นุ้ยสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม อืม ทางเจมส์ได้มีการโทรไปขอโทษพี่นุ้ยยังบ้าง
อ๋อผม
ติดต่อ
ก็ยังยังเลยครับเพราะว่าผมผมไม่ได้ผมไม่ได้มีเบอร์ส่วนตัวหรือว่ามีอะไรติดต่อเขาได้ครับ
ครับ อืม สำหรับเรากลัวแบบว่าข่าวนี้ออกไป คนจะมองว่าเราเข้าถึงยากอีกไหมครับผม
คงไม่หรอกครับจริงๆแล้วเพราะว่าจริงๆคนคนที่เอ่อแบบติดตามผมจริงๆนะครับเขาก็เห็นผมก็ก็อยู่ในนี้แหละครับสบายๆปกติทั่วไป
อืม อืม
เหมือนแบบว่าทางพี่นุ้ยก็เหมือนโดนแฟนคลับเจมแบบ
เออดาว
ต่อว่าเยอะเหมือนกันว่า
ว่า
เกาะกระแสเจมส์ดังบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยก็อย่าถึงขนาดนั้นดีกว่าครับใช่ครับก็
อืม เหมือน เหมือนแฟนคลับเจมส์จะพูดเหมือนกันว่า พี่นุ้ยบอกว่าไม่อยากพูด แต่จะพูดถึงเรื่องนี้ทำไม แต่ด้วยความที่พี่นุ้ยมีนักข่าวไปถามว่า
อื ม
อะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ
รู้สึกไงที่แฟนคลับเราออกมาปกป้อง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะปกป้องเรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับก็จริงๆแล้วก็ดีใจครับดีใจที่ที่ที่มีคนเอ่อคอยรักคอยอะไรผมอยู่ครับเพราะจริงๆแล้วพูดตามตรงนะผมก็เป็นหนี้บุญคุณแฟนคลับเยอะมากพอสมควรครับก็ต้องขอบคุณ
แต่อยากจะบอกอะไรเขาไหมคะ ไป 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 ไปว่าพี่นุ้ย อะไรแบบนี้อะค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้สรุปสุดท้ายแล้วผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดกันมากกว่าครับก็ก็ก็อย่าให้มีปากเสียงหรือว่ามีมีการว่าหรืออะไรกันเลยดีกว่าครับ
อืม
อยากฝาก ถ้าเป็นการเข้าใจผิดอยากฝากขอโทษอะไรพี่นุ้ยไปไหมครับ
ครับก็อยากจะฝากขอโทษจริงๆครับที่ที่คือด้วยความที่ผมกลัวว่าภาพบ็อกเซอร์ออกไปถ่ายคู่กับพี่นุ้ยแล้วจะดูไม่ดีผมก็เลยใช่ครับผมก็เลยก็เลยต้องขอโทษด้วยที่ที่ที่ไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปกันครับ